สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ คลิปนี้เราก็จะมาสปอยซีรีส์เรื่องเกาะปีศาจใน EP ที่ 5 กันค่ะ ต่อจาก EP ที่แล้วในขณะที่พานกำลังกลายร่างเป็นปีศาจโลกี เขาก็พุ่งเข้าใส่มีโฮ เขาได้ใช้มีดแทงไปที่หน้าอกของเธอเหมือนในอดีต แต่ครั้งนี้เขาก็ได้เอาแขนของเขารับมีดเล่มนั้นเอาไว้เอง พอพานเขาได้สติกลับมาเขาก็เลือกเดินจากไป ส่วนโยฮันก็พามีโฮกลับมาที่พัก พ่อบ้านจางก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น โยฮันจึงบอกว่าเขาแค่ต้องการจะยืนยันว่าพานจะไม่ทำร้ายมีโฮอีก เขาได้กลายเป็นปีศาจโลกี แต่ในวินาทีสุดท้าย เขาก็แทงแขนตัวเอง พ่อบ้านจางก็บอกว่า นายก็เห็นแล้วว่าเขาปกป้องคุณหนู เขาเป็นผู้ปกป้องดินแดนแห่งนี้มาช้านาน แต่โยฮันกลับบอกว่า ผมยืนยันแล้วว่าเขาคือปีศาจโลกี ผมจะปล่อยให้เขาทำหน้าที่นั้นอีกไม่ได้ต่างหากล่ะ โยฮันบอกว่าเขาจะปกป้องเธอเอง นั่นคือทางเลือกของเขา ทางด้านของพานเขาก็มานั่งอยู่ที่สุสานหลังจากที่เขาใช้มีดวัชระที่มีพลังของเทพเหวัชระเป็นเทพผู้พิทักษ์และเป็นอาวุธที่ใช้กำจัดปีศาจโลกีได้ เขาใช้มีดเล่มนั้นแทงแขนตัวเอง จึงทำให้แผลของเขาไม่สามารถหายเป็นปกติได้อีกต่อไป พานเขาได้อ่อนกำลังลง ส่วนทางด้านของคุงทันเขาก็มาปลดปล่อยปีศาจออกจากรูปปั้นหิน จนไปเข้าสิงร่างของชายหนุ่มคนหนึ่ง เขาได้กลายเป็นปีศาจออกฆ่าคน เพื่อตามหาอวัยวะบางอย่าง จนมีข่าวออกมาว่ามีเหตุฆาตกรรมบนเกาะเซจู และก็มีอวัยวะบางอย่างได้หายไปด้วย พวกเพื่อนของยายเฒ่าแพ็กจูก็บอกว่า หรือว่าจะเป็นปีศาจจิ้งจอกไปสิงร่างคน และกัดกินอวัยวะภายใน ตอนนี้มีเหยื่อ3คนแล้ว ยอมจีที่นำอาหารมาให้บรรดาเหล่าคุณย่า เธอก็ถามว่าปีศาจจิ้งจอกคืออะไรหรือ ยายคนหนึ่งจึงบอกว่า มีเรื่องเล่าจากคุณย่าของคุณย่าอีกทีว่า มันคือปีศาจจิ้งจอกที่กินตับคน และก็ไม่มีวันตาย แล้วยายเฒ่าแพ็กจูก็ได้ไล่ยอมจีให้รีบไปโรงเรียนซะ เดี๋ยวจะไปสายเอาหรอก ทางด้านของมีโฮ พอเธอตื่นขึ้นมา เธอก็เอายาไปให้กับพานที่บนเขา เธอเป็นห่วงเขามาก เมื่อโยฮันมาหามีโฮที่ห้อง ก็ไม่พบ ทางด้านของมีโฮที่เดินตาม GPS ในมือถือของพาน จนเธอเดินเข้ามาในเขตแดนของพาน มาจนถึงสุสานหิน เธอมองสุสานด้วยความตื่นตาตื่นใจ เพราะมันเหมือนโบราณสถานมากกว่า พอเธอเห็นเขา เธอก็ดีใจ แต่พานก็บอกให้มีโฮรีบกลับไปซะ เพราะเขาอาจจะควบคุมตัวเองไม่ได้อีก แต่มีโฮก็ไม่กลัวเลยสักนิด เดินเข้าไปดูแผลของเขา เขาจึงบอกว่าเขารับประกันไม่ได้หรอกว่าจะไม่ฆ่าเธออีก เธอจึงยอมกลับไปแต่โดยดี พอกลับมาถึงบ้าน โยฮันก็ถามเธอว่าไปที่ไหนมา พ่อบ้านจางก็เช่นกัน เขาบอกว่าเขาเป็นห่วงคุณหนูมาก โยฮันก็บอกว่าต่อจากนี้ไป เขาจะเป็นองครักษ์อารักขามีโฮเอง หลังจากนั้นพวกเขาก็เดินทางไปโรงเรียนด้วยกัน โยฮันที่เขาใส่ชุดบาทหลวงก็เป็นที่สนใจของนักเรียนหญิงเป็นจำนวนมาก และในวันนี้ซูรยอนเธอก็เพิ่งมาโรงเรียนหลังจากที่เกิดเรื่อง เธอยังมีความหวาดกลัว ไม่มีความมั่นอกมั่นใจในตัวเอง จนมีโฮต้องเข้าไปปลอบใจ แต่ซูรยอนก็ไม่รู้จักมีโฮกับโยฮัน ยอมจีที่เพิ่งเข้ามา จึงบอกกับซูรยอนว่า นี่คือครูมีโฮกับบาทหลวงโยฮัน ที่เธอเคยเล่าให้ฟังไง ซูรยอนได้ยินดังนั้น จึงกล่าวขอบคุณพวกเขา หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้เจอกับซูลิน และในวันนี้ซูลินก็จะไปเลือกชุดเจ้าสาว เพราะว่าสัปดาห์หน้าซูลินเธอก็จะแต่งงานแล้ว มีโฮจึงนัดกับซูลินว่า วันนี้จะไปหาเธอที่คาเฟ่ แถมซูลินยังบอกให้พาโยฮันไปด้วย ทางด้านของยอมจี เธอก็นำอาหารมาให้ซูรยอนทาน แถมยอมจีก็เอาอกเอาใจซูรยอนมากๆ จนซูรยอนซึ้งใจน้ำตาคลอ ส่วนพานก็กลับมาหายายเฒ่าแพ็กจูให้ทำแผลให้ ยายแพ็กจูก็ถามว่าทำไมถึงมาอยู่ที่นี่อีกล่ะ ทำไมไม่อยู่กับมีโฮ เขาก็บอกว่าเขาเกือบจะฆ่าเธออีกแล้ว จึงขอแอบดูอยู่ห่างๆจะดีกว่า ทางด้านของมีโฮกับโยฮันก็กลับมาถึงบ้าน กำลังจะนั่งกินข้าวกับพ่อบ้านจาง โยฮันก็มีสายโทรเข้ามา เขาให้ใครบางคนสืบหาพี่ชายของเขา มีโฮได้ยินดังนั้น ก็ถามพ่อบ้านจางว่า คุณลุงยังมีหลานอีกคนหนึ่งหรอ พ่อบ้านจางจึงเล่าว่า โยฮันพรากจากพี่ชายของเขาเมื่อตอนยังเด็ก พวกเขาได้รับการอุปถัมภ์ไปด้วยกัน และก็พรากจากกันที่นั่นเช่นกัน เขาเฝ้าตามหาพี่ชายมาตลอด แล้วภาพก็ตัดมาที่พี่ชายของโยฮัน ที่ในตอนนี้เขาก็ทำงานอยู่บนเรือ ซึ่งเขาก็โดนเพื่อนร่วมงานกดขี่ข่มเหงตลอด เพราะร่างกายของเขาเหมือนจะไม่ค่อยแข็งแรง และในตอนกลางคืนเขาก็ออกล่าคน เพื่อตามหาอวัยวะบางอย่างของเขา ซึ่งคุงทันก็บอกกับเขาว่าให้ไปจัดการกับมีโฮ แล้วเขาจะไม่เจ็บปวดอีกต่อไป แล้วซานฮีก็มาจัดการกับเพื่อนร่วมงานของเขาสองคนนั้น หลังจากนั้นคุงทันก็เข้ามาเอามีดฟันฉับๆไปบนร่างของหนึ่งในชายสองคนนั้น พอซานฮีกลับมาที่เรือ เขาก็ได้พบกับเจ้าของเรือ เขาจึงชวนซานฮีไปกินรามยอนด้วยกัน ชายชรานำเงินให้เขาจำนวนหนึ่ง พร้อมกับบอกให้เขาลองไปหางานอื่นทำดูนะ และยังอนุญาตให้เขาเอารถมอเตอร์ไซค์ไปใช้ได้อีก ทางด้านของมีโฮก็เข้ามาตามโยฮันออกไปที่คาเฟ่ของซูลิน ในระหว่างนั่งรถ มีโฮเห็นโยฮันทำหน้าเศร้าๆ จึงปลอบใจเขาว่า นายยังมีฉันเป็นพี่สาวอยู่นะ บางครั้งฉันก็เป็นที่พึ่งให้นายได้เหมือนกัน เขาจึงรู้สึกดีขึ้น จนมาถึงคาเฟ่ของซูลิน แล้วสองสาวก็พากันลองชุดเจ้าสาวและของเพื่อนเจ้าสาวออกมาให้พวกเขาดู พวกเขาก็ชมว่าสวยมาก ในขณะที่พวกเขาพูดคุยหยอกล้อกันสนุกสนาน ก็มีพานที่ยืนมองพวกเขาอยู่ข้างนอกร้าน แล้วพานก็ได้เดินทางไปหายายแพ็กจู แล้วเขาก็ได้ยินบรรดาคุณยายคุณย่าคุยกันว่า มีคนถูกฆ่าอีกแล้ว อยู่ที่ร้านพันโฮลี แต่ร่องรอยของศพกลับแตกต่างออกไป คือร่างกายมีรอยถูกมีดแทงทั้งหมด 12 แผลด้วยกัน เมื่อพานได้ยินแบบนั้นจึงรีบไปดูศพที่โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์แทฮัน พอเขาได้เห็นสภาพของบาดแผล พานก็รู้ได้ว่าเป็นฝีมือของคุงทัน และในเช้าวันถัดมามีโฮก็ลากตัวของโยฮันออกไปข้างนอกด้วยกัน โยฮันก็ไม่รู้ว่ามีโฮจะพาเขาไปที่ไหน จนมาถึงบ้านเด็กกำพร้าสมัยที่เขายังอยู่กับพี่ชาย ความจริงแล้วมีโฮเมื่อรู้ว่าเขาตามหาพี่ชายอยู่ จึงบอกให้พ่อบ้านจางใช้คนของบริษัทไปตามสืบให้ โยฮันจึงเดินเข้าไปสำรวจดูข้างในบ้านเด็กกำพร้า ซึ่งในตอนนี้มันได้ถูกปล่อยร้างไปแล้ว เพราะว่ามันเปิดแบบผิดกฎหมาย เขาได้คิดถึงความทรงจำต่างๆของเขากับพี่ชาย จนถึงวันที่เขากับพี่ชายได้ออกไปอยู่กับพ่อแม่อุปถัมภ์ แล้วพวกเขาก็ได้ที่อยู่ของคังซานฮี พี่ชายของโยฮัน เขาก็บอกว่าเขาจะออกไปหาพี่ชายของเขาเอง หลังจากที่โยฮันได้มาส่งมีโฮกลับถึงบ้านแล้ว เพื่อนของมีโฮก็โทรมาบอกว่าเธอลืมเอาของให้เมื่อวานนี้เป็นดอกไม้ผูกข้อมือสำหรับใส่ในงานพิธี แล้วซูลินก็ยังทำเค้กแครอทให้มีโฮอีกด้วย แล้วเธอก็บอกให้แฟนหนุ่มของเธอนำมันไปส่งให้กับมีโฮ และในระหว่างทางเขาก็ถูกคุงทันดักทำร้ายเขาซะก่อน ส่วนพานที่รับรู้ถึงความผิดปกติ เขาก็ตามมาที่บ้านของมีโฮ มีดของเขาสั่นไหวอย่างแรง ในขณะที่คุงทันโผล่ออกมาพร้อมกับร่างที่ไร้วิญญาณของซึงจุน และในจังหวะเดียวกันมีโฮก็เดินออกมาพร้อมกับพ่อบ้านจาง เธอกำลังจะออกไปรอรับของจากแฟนหนุ่มของเพื่อน เธอได้เห็นภาพตรงหน้า เธอตกตะลึง จนพูดอะไรไม่ออก คุงทันจึงดึงมีดออกจากร่างของซึงจุน จนตกลงมา มีโฮเธอจะวิ่งเข้าไปดูเขา แต่ว่าพ่อบ้านจางก็ได้ห้ามเธอเอาไว้ เธอตกใจมากที่แฟนของเพื่อนต้องมาตายแบบนี้ พานเขาจึงรีบตามคุงทันไปทันที ทางด้านของโยฮันก็ตามหาพี่ชายจนพบ พี่ชายของเขาก็ถามว่าคุณเป็นใคร โยฮันก็ถามเขาว่า คุณคือคุณคังซานฮีหรือเปล่า พี่ชายของเขาก็จำได้ว่าเขาคือซันฮยอก น้องชายของเขานั่นเอง ทางด้านของพานที่ตามคุงทันมาจนพบ คุงทันกล่าวทักทายเขาว่าไม่เจอกันนานเลยนะพี่ชาย แล้ว EP ที่ 5 ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ เนื้อเรื่องก็เดินไวไม่ยืดเยื้อเข้าใจง่าย และกำลังสนุกเลยค่ะ ก็กลับมาพบกันใหม่นะคะใน EP ถัดไป แอดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ